สวัสดีครับ นี่ก็จะมารีวิวนะครับ การเชื่อมต่อกับ Smart Watch C56 นะ ก็เดี๋ยวมาดูที่ตัวเรือนนาฬิกาก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบเต็มจอนะครับ แล้วก็มีภาพธีมเดิมนะครับ มีภาพธีมเดิมให้เปลี่ยนนะครับ อันนี้กดง่ายนะ กดค้างไว้นะครับ แล้วก็เลือกเปลี่ยนนะครับ ภาพธีมเดิมเราจะเอาภาพไหนเราก็เลือกเอานะครับ แล้วก็นี่ครับ สกรีน ทัชสกรีนทั้งหน้าจอนะครับสำหรับรุ่นนี้ เปลี่ยนรูปแบบเมนูก็มากดที่ตัวนี้เอานะครับ นี่ หมุนได้นะครับ กดออก ปึ๊บ นี่ครับ กดเลื่อนได้หรือทัชสกรีนเอาก็ได้ นะครับ อ่ะตัวเรือนนะครับก็จะมีช่องไมค์นะครับ มีปุ่มโฮม มีปุ่มล็อกสายนะครับ ด้านหลังให้นะครับ แล้วก็ช่องลำโพง นะครับอ่ะปุ่มล็อกสายนะครับ เดี๋ยวผมใส่สายให้ดูนะครับ เวลาใส่เข้าไปก็กด ไอ้หมุดดำๆของมันนะครับ กดเสร็จปุ๊บเนี่ยครับ มันก็จะล็อกไว้นะครับ ไม่ให้หลุด เนี่ยผมโยกก็จะไม่หลุดนะครับ นี่คือข้อดีของเขานะครับ ที่มีปุ่มล็อกสาย ปึ๊บกดเลื่อนออกมานะครับ ก็จะคลายล็อกสายออกมาได้ ทีนี้นะครับ ด้านหลังตัวเรือนเขาจะไม่มีขั้วชาร์จตรงนี้นะครับเขาจะอยู่ตรงกลางนี้ ก็ข้อดีสำหรับเคสตรงนี้ที่ใครแบบชอบใส่นะ เนี่ยมันก็จะพอดีเลยเห็นไหม อย่างนี้นะครับ เวลา ชาร์จไฟเนี่ย ก็ มันจะเป็นแบบชาร์จ wireless คล้ายๆนะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นฐานแม่เหล็กนะครับ ก็ถ้าวาง พอเราวางตรงตำแหน่งปุ๊บมันก็จะชาร์จให้นะครับอย่างเงี้ยก็จะเป็นแม่เหล็กดูดนะครับเห็นไหม เนี่ยตึ๊ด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  นะครับขึ้นเชื่อมต่อแล้วพอเราถอดออกปุ๊บก็จะแจ้งว่าถอดออกแล้วนะครับ ก็อันนี้ให้ดูสั้นๆนะครับ ข้อมูล ทีนี้ต่อมามาดูจุดสำคัญต่อนะครับ ทุกคนอาจจะรอคอยแล้ว ชื่อแอปพลิเคชันของเขานะครับ คือชื่อนี้เลยนะครับ กดเปิดอันนี้คือผมติดตั้งไว้รอแล้วนะครับ อันนี้คือขั้นตอนต่อมาเมื่อใครติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ขึ้นหน้านี้แล้วแต่นะ บางคนมันจะขึ้นคนละรูปแบบ ว่าขึ้นยังไงแต่ให้เรากดอนุญาตเหมือนกันนะครับ เหมือนกันกดอนุญาตเหมือนกันไป นะครับ ทุกอันเลย เสร็จแล้วมันจะขึ้นให้กดโอเคอย่างนี้นะครับ ลูกค้าก็กดโอเคแล้วก็ กดเปิดการใช้งานนะครับ เสร็จแล้วมาที่กดโอเคครั้งหนึ่ง แล้วก็ กดเปิดการแจ้งเตือนนะครับ กดอนุญาตนะครับ กดออกจากหน้านี้ เสร็จแล้ว เปิดโหมดบลูทูธนะครับ ของมือถือเรา กดกลับนะครับ กด 3 ขีดมุมบนซ้ายสุดนะครับ กดตัวนี้นะ insert ตัวนี้อ่ะ ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่ได้สมาร์ทวอทช์ไปนะครับ อย่าลืมนะ อย่าลืม มาที่โหมดตั้งค่าตัวนี้ มาที่ตรงตั้งค่าแล้วก็เปิดโหมดบลูทูธของตัวเรือนนาฬิกาด้วยนะครับ ถ้าไม่เปิดโหมดก็คือจะค้นหาตัวอุปกรณ์นาฬิกาตัวนี้ไม่เจอนะครับ ทีนี้ กดค้นหานะครับ กดค้นหาของตัวอุปกรณ์นาฬิกาก่อนนะครับ ทีนี้เมื่อเรากดค้นหาตรงนี้แล้วเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเจอชื่อตรงนี้นะ ทีนี้ใครซื้อไปหลายๆเรือนนะครับ ผมรบกวนให้มาที่โหมดตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วกดคำว่าเกี่ยวกับนะครับ ดูแถบตรงนี้นะครับ FDB 953 อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้คือชื่อรหัสเขานะ ผมอาจจะอ่านสั้นๆนะครับ ก็มาดูนะครับ FDB 953 นะครับ ให้เรากดเลือกไป เมื่อกี้กดไม่ติด ปึ๊บ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ รอนะครับ ทำการเชื่อมต่อระบบนะครับ โหลดอยู่ อันนี้โหลด พอโหลดเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ มันจะมีตัวนี้ครับ wallpaper ฟรีที่เพิ่มเข้ามาให้เรามาโหลดนะครับ พวกนี้ wallpaper ฟรีจะอยู่ตรงหน้านี้ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ มือถือจะช้าหน่อย ปึ๊บ ขึ้นมาแล้วเนี่ย เต็มเลยนะครับ เราก็เลือกโหลดเลยนะครับ ว่าเราจะภาพไหน ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ ไม่ค่อยเยอะมาก เดี๋ยวคงมีอัปเดตอะไรแอปอีกก็น่าจะมีให้เราโหลดเพิ่มด้วย สมมติว่าผมจะเอาอันนี้นะครับ ก็กดคลิกเข้าไปนะครับ พอคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ ทีนี้มันก็จะทำการโหลด อยู่ที่มือถือนะ จะซิงค์เร็วช้า แต่ถ้ามือถือแบบว่าค้างบ่อยๆ หน้าจอกดไม่ค่อยได้อะไรเงี้ย บางทีมันก็จะมีผลกับเรื่องของตัวระบบระหว่างการเชื่อมต่อทั้งแอปพลิเคชันอะไรของเขาด้วยนะครับ นี่ผมต้องบอกไว้ก่อนนะ นี่พอโหลดเสร็จปุ๊บ เห็นไหม เปลี่ยนหน้าจอเรียบร้อยเลย นี่สีสวยดีนะครับ นะ เปลี่ยนใหม่ผมว่ามันก็โอเคนะ ต่อมานะครับ อันนี้การตั้งภาพนะครับ มีโหมดให้เลือกด้วย ปึ๊บ เดี๋ยวเราเลือกนะครับ ว่าเราจะเอาภาพไหน เอาภาพ <laughs> มันมีอยู่แค่นี้ เราก็เอาภาพเท่านี้แล้วกัน ภาพไหนดีอ่ะ เอาภาพนี้แล้วกัน ผมเอาภาพนี้นะ ปึ๊บ เอาแค่รูปโบพอ ปึ๊บ ทีนี้นะครับ การเปลี่ยนภาพตรงนี้ เราจะปรับเรื่องเวลาขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ย คือเราต้องรอก่อนนะครับ รอให้เขา อัปโหลดเสร็จก่อน แล้วก็อย่าเพิ่งไปกดนาฬิกาหรือไปทำอะไรนะครับ ก็คือให้อัปโหลดเงี้ยเสร็จให้เรียบร้อยก่อน อย่าเพิ่งไปยุ่งอะไรนะครับ แล้วก็พยายามอย่าเพิ่งให้หน้าจอมันดับไปนะครับ ถ้าใครแบบตั้งเวลาหน้าจอมือถือมันดับเร็วนะครับ ก็แตะๆมันไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวรออัปโหลดก่อน อันนี้อัพภาพมือถือก็จะช้าหน่อย นะครับ ภาพนะครับจะต้องมีไฟล์ที่ใหญ่ไม่เกิน 150 KB นะครับ ถ้าใหญ่กว่านี้ก็คือ จะไม่สามารถอัพภาพตรงนี้ได้ ทีนี้นะครับเราก็มาเลือกที่ เราจะ เปิดข้อมูลอะไรบ้างนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ มันก็จะ ขึ้นตามนี้ทั้งหมดเลย มันจะมีบอกเห็นไหมครับ นี่ นับก้าวมีอะไรจะขึ้นมานะครับ step นะ step นับก้าวอะไรเงี้ย อันนี้เราก็เลือกเอานะครับว่าเราจะแบบไหนเนี่ย วัดนี้เป็นเกี่ยวเรื่องอัตราการเต้นหัวใจนะครับ ก็จะบอกค่าขึ้น เราสามารถเปิดได้นะ มันก็จะมีข้อดีกว่าพวก HW16 อันนี้นะครับ มาอยู่ด้านล่างด้านล่างสุดเลยฮะ เห็นไหมครับ นี่ เราทำได้หลายแบบ นี่ เห็นไหมครับ เปิด วัดโหมดอัตราเต้นหัวใจ แล้วก็อีกอันนึงอะผมจำชื่อไม่ได้ อีกโหมดหนึ่งเห็นไหม เปิดข้างล่างได้ด้วย แล้วก็มีเลือกสีได้ด้วยนะ เห็นไหม เห็นเป็นสีเหลือง คือเราโหลดไปเสร็จแล้วอะแต่เรามาปรับทีหลังได้อะด้วยความ ผมว่ามันโอเคเลยนะ แบบเนี่ยมันซิงก์กันถือว่าไม่ช้านะ ถือว่าไม่ช้านะครับอ่ะโอเค ก็เอาประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้ว ต่อมา ทีนี้ต่อมานะครับ เราจะมาตั้งค่าเรื่องโหมดการโทร กดมาที่ 3.0 3 3บลูทูธอะไรเนี่ยแหละ ใช่ไหม ต้องใช่ เดี๋ยวก่อน กดไม่โดน มองจอใน จอมือถือกับจอในกาผ่านกัน ปึ๊บ เสร็จแล้ว ให้มาที่ตรงนี้ กดค้นหานะครับ ผ่านตัว นาฬิกานะครับ ผ่านตัวนาฬิกา จะช้าหน่อยนะครับ ไม่หน่อยอ่ะ มันเยอะเลยแหละ ช้าเยอะพอสมควรเลย ทีนี้เราจะเปิด โหมดการโทรมันต้องทำอย่างนี้นะครับ ต้องใช้นาฬิกาค้นหามือถืออีกทีหนึ่งเพื่อทำการจับคู่กันนะครับ เดี๋ยวผมขอลองก่อนนะ โอเค ต้องมาแบบนี้เลยนะครับ เหมือนศึกษาไปในตัวพร้อมกับลูกค้าเลย จริงๆปกตินะครับ ก็ถ้าเรากดค้นหาอย่างนี้ก็คือเจอได้เลย แต่ว่าลูกค้าต้องมาที่หน้าบลูทูธด้วยเพื่อความไว แล้วก็ให้นาฬิกากดค้นหานะครับ เรากดที่นี่ครับ ชื่อบลูทูธเนาะ นะครับ กำลังจับคู่นะครับ ทีนี้มันจะขึ้นมาที่คำว่ามือถือนะ จับคู่เหมือนกัน จับคู่พร้อมกันเลย นะครับ ครับ กดเลือก เรียบร้อยนะครับ นี้ก็คือซิงก์กันแล้วนะครับ เห็นไหม ข้อมูลมันจะซิงก์กันแล้ว ต่อไปการโทร นี่นะครับ นี่ คือใช้งานได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วน การแจ้งเตือนมันจะต้องมีข้อความทักแชทมา เดี๋ยวผมหาข้อความทักแชทก่อน มันจะมีช่องทางไหนที่จะ ทักแชทหาเราได้บ้าง โอเค มีข้อความมาแล้ว นี่ เมื่อกี้เราเปิดเมสเซจเนาะ มันก็จะขึ้นมาไลน์แชทเลย กดบล็อกก็ได้นะครับ หรือไม่ใช่ก็ได้แล้วแต่นะครับ ก็ มีข้อความมาให้ดู เป็นข้อความแจ้งเตือนภาษาไทยนะครับ ก็ถ้าเราเล่นโหมดอื่นแล้วก็ลองกดเล่นดูนะครับ สั่งการได้ เห็นไหมครับ ถ่าย แชะนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นการรีวิวนะครับ เรื่องของการเชื่อมต่อแล้วก็รายละเอียดเบื้องต้นเนาะสำหรับในตัวของตัวนาฬิกานะครับ ในส่วนอื่นก็ผมว่าไม่ยากเลยนะครับ ก็ในเรื่องของการใช้งานนะครับ ง่ายๆเลย เดี๋ยวผมให้ดูอีกโหมดหนึ่ง อันนี้โหมดอะไรอะ อันนี้ก็จะเป็นวัดมันจะมีข้อมูลบอก มีเครื่องคิดเลข ประมาณนี้ครับ ผมอาจจะไม่ได้บอกรายละเอียดลึกๆอะไรเยอะ อันนี้อย่างซิงค์ข้อมูลเพลง เดี๋ยวผมลองก่อนนะ ขอเล่นอีกสักอันแล้วกัน นี่ อันนี้ก็คือจะขึ้นของเขานะครับ ตามระบบของเขาอยู่แล้ว เรากดบล็อกไปก็ได้นะครับ กดหยุดมันก็จะหยุดนะครับ กดใช้งานก็จะใช้งานนะครับ เรากดบล็อกไปก็ได้นะครับ มันจะได้ไม่ต้องขึ้นแจ้งเตือนบ่อยๆนะครับ อันนี้ก็กด next มันก็จะไปตามระบบของเขานะครับ เนี่ยนะครับ พอผมกดบล็อกแล้วมันก็จะไม่ได้มาวุ่นวายเห็นไหมครับ เห็นไหม นี่ครับ เพิ่มเสียงลดเสียง เน็กไปหากันนะครับ ประมาณนี้ ใช้งานง่ายครับสำหรับ Smart Watch ตัว C56 โดยรวมผมมองว่าถ้าเกิดว่ามีลูกค้าถามเรื่องข้อเปรียบเทียบระหว่าง HW16 กับ C56 นะครับ ก็ผมว่าตัวนี้มีความแตกต่างกันในบางส่วนนะครับ ถ้าณตอนนี้ถ้ามองเรื่องของการชาร์จ การไม่ต้องถอดเคสนะครับ ในการชาร์จ ใครชอบใส่เคสแบบนี้เนาะ ผมแนะนำว่าให้เล่นตัว C56 นะครับ ก็จะ work กว่านะครับ แต่ว่าตัวเรือนเขาจะอวบๆกว่า HW16 นะครับ ในเรื่องของการใส่เคสแข็งเนี่ย ก็จะใส่ง่ายไหมไม่ง่ายนะครับ ก็คือจะใส่ยาก เคสมันจะไม่ค่อยเกาะตัวเรือน มันจะไม่เกาะตัวเรือนเลยดีกว่า ไม่เหมือน HW16 ที่ใส่พวกเคสแข็งได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะได้ตัวล็อกสายมานะ นี่คือข้อดีของเขาเลย เวลาใส่สายปลายสายมันจะไม่ปิ้นออกมาข้างๆนี้นะครับ นี่คือข้อดีของเขานะ ก็มีหลายอย่างที่ผมให้ลูกค้าดูแล้วนะครับ ขอบคุณครับ